สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากินสละอินโดจ้ะทุกคน กินครั้งแรกเลยนี่ เพิ่งเคยเห็นสละอินโดว่าเขาเป็นอย่างนี้ เคยกินแต่สละแบบบ้านเราอ่ะ มันจะสละเขาแบบลูกใหญ่ไม่มีหนาม ข้างในก็ดูดิ ใหญ่มาก แต่ยังไม่เคยกินนะ แต่เรามาลองกินว่ามันจะเป็นยังไง จะกินได้เยอะหรือเปล่าก็มาจ้ะ มาลองกินกัน อือหือ ลืมไปว่ามันมีเม็ด หวาน สละบ้านเราจะเปรี้ยว แต่เนี้ยคือหวานมากทุกคน หวานแบบหวานเลยอะ แล้วแช่เย็นมันกรอบหน่อย หวานจริงว่ะ ลองกินเปล่าๆแบบไม่จิ้มเนาะ ไม่มีความเปรี้ยวสักนิด แต่เราว่าจิ้มกับพริกเกลือหรอ ถ้าเกิดว่ากินแบบไม่จิ้มมันก็แบบ มันก็คือรสชาติหวานดีๆนี่แหละ อือหือ เม็ด สละอินโด 1 กิโล เขาบอกว่ามันสายพันธุ์บาหลีอันนี้จำมาผิดหรือเปล่าไม่รู้นะ เนื้อโคตรเยอะ อร่อยอยู่นะ แช่เย็นอร่อยทุกคนอะเรมเพิ่งแช่ตู้เย็นมา ถ้ากัดไปตรงนี้นะ เนื้อล้วนๆอ๋อ เพิ่งจะไปเจอนะ เออ อร่อย ลองสั่งมากินไง แต่รสชาติคือได้มาก เราจะมาแกะให้ดูนะ แบบว่าดูข้างในมันเป็นอะไร เปลือกบาง บางมาก เปลือกอะ สลัดบ้านเรานะจับไปก็โอ้หนามหนาม ของนอกนี่มันดีจริงๆทุกคนแบบ มันไม่มีหนามไง ใหญ่ด้วย เห็นไหม <laughs> ใหญ่ไหมใหญ่ หอมอ่ะ ดูเนื้อมันดิ กินเยอะ กินเยอะจะเป็นไรเปล่าไม่รู้นะทุกคนเพราะว่าไม่เคยกินเหมือนกัน แต่กินไปแล้วมันก็อร่อยดีอะ เหมือนมันหยุดไม่ได้เลย ถ้าอันน้อยๆมันจะไม่มีเม็ด ใหญ่จ้ะ ถ้าอันรูปใหญ่เม็ดมันก็จะใหญ่ไป แข็ง เราลองอีกลูกนึง อีกอัน พอละ ไม่กล้ากินเยอะ มันกลัวแบบว่ากินไปแล้วมันจะเป็นอะไรเปล่า เพราะไม่เคยกินไงทุกคน เคยกินแต่แบบของประเทศไทยอะ ยำก็อิ่มแล้วจ้ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย